ครับวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในรายการของดูดวงประจำวัน สำหรับวันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันสำหรับวันพฤหัส ตรงกับวันที่ 4 มกราคม 2567 ซึ่งวันนี้ก็แรม 8 ค่ำ เดือน 1 ปีมะโรง ซึ่งต่อจากนี้ไปเราก็จะได้มาดูดวงประจำวันสำหรับท่านที่ เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ซึ่งตรงกับวันนี้ เราก็มาดูในเรื่องของการงาน ในวันนี้ท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ก็ให้ระวังถ้าหากว่าท่าน ทำงานส่วนตัว อาจจะมีการผิดพลาดขึ้นได้ ให้ทบทวนให้ดีเสียก่อนก่อนที่ท่านจะลงมือทำอะไรลงไป สำหรับในด้านการเงินในวันนี้ คุณอาจจะต้องจ่ายเงินมากกว่าทุกวัน อาจจะมีคนใกล้ชิดนำเอาเรื่องที่คุณจะต้องเสียเงิน มาให้คุณนั่นต้องมีรายจ่ายเพิ่มขึ้น สำหรับในด้านความรักนั้นก็อาจจะมีความรักเก่าๆที่ผ่านมานั้น ทำให้คุณได้คิดขึ้นมาอีก ทำให้คุณต้อง ภาวะพะวน หงุดหงุดหงิดหงิด เกี่ยวกับเรื่องอดีตที่ผ่านมา สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีขาว สีครีม จะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับท่าน ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในด้านการงานสำหรับในด้านการงานในวันนี้ ท่านทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์นั้น ก็ต้องระมัดระวัง อย่าประมาทเป็นเด็ดขาด มิฉะนั้นจะเกิดอันตรายขึ้นมาได้ก็ต้องขอเตือนท่านไว้ก่อนในช่วงนี้ สำหรับในด้านการเงินนั้นในช่วงเช้าไปหาบ่ายนั้น จะได้รับเงิน เงินจะดีมีใช้ไม่ขาดมือ สำหรับในด้านความรักนั้นก็ยังเข้าใจกันดี จะมีบ้างก็เล็กๆน้อยๆแต่ก็ยังเหมือนเดิม สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล สีเหลือง จะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ในช่วงนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้าง สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารนั้นในเรื่องการงาน ท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามา บางท่านก็จะมีการโยกย้ายจากงานเก่าไปหางานใหม่ ที่ใจท่านชอบ ที่ท่านอยากจะทำมาเมื่อครั้งก่อนนั้น เรามาดูในด้านการเงินกันบ้างในช่วงนี้ การเงินนั้นท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารต้องหักห้ามใจท่านเอาไว้บ้าง อย่าตามใจ ตัวท่านเอง ท่านอาจจะอยากได้โน่นอยากได้นี่ จะทำให้ท่านนั้นต้องมีรายจ่ายมากเพิ่มขึ้น สำหรับในด้านความรักนั้นในช่วงนี้อาจจะมีการ ละแวงหรือว่าการหึงหวงเกิดขึ้นได้ ให้คอยระมัดระวังให้ดี สำหรับในด้านสีนั้นที่เป็นมงคล คือสีแดงสีชมพู จะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในช่วงนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันกันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันนั้น ดวงการงานถือว่าดี งานที่ทำนั้นก็จะโดดเด่นจะเป็นงานที่มีคุณค่า สำหรับงานส่วนรวมและสังคมในทั่วไปนั้นท่านก็จะทำได้ดีจะมีชื่อเสียง จะเป็นที่ยอมรับของสังคมทั่วไป เรามาดูในด้านการเงินกันบ้าง ถ้าท่านทำงานประจำเกี่ยวกับ งานที่ท่านทำอยู่นานๆนั้นท่านก็จะได้มีโบนัส คุ้มกับการที่ท่านรอคอย มาตลอด สำหรับในด้านความรักนั้นคนที่ยังเป็นโสด ยังจะต้องดูใจกันไปก่อนอีกระยะหนึ่ง สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียว สีครีม จะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวัน ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้าง ในด้านของการงานนั้น งานของท่านในวันนี้ท่านทำแล้ว ก็ยังไม่เสร็จไม่สิ้น ยังนัวเนียเหมือนกับท่านนั้นฟ้างงูไม่พ้นตัว เหมือนกับท่านทำงานวันนี้ทำแล้วก็ไม่รู้จักเสร็จ ทำแล้วก็ทำอีก เราก็ต้อง เหนื่อยซ้ำเหนื่อยซาก สำหรับในด้านความรักนั้นเรามาดู ในด้านความรักนั้นในช่วงนี้ก็ถือว่า ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เรามาดูสีที่เป็นมงคลกันบ้างสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ กลางวันนั้นสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพู จะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ ในวันพุธ กลางคืน ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสกันบ้าง ในด้านการงานนั้นถือว่าดี จะมีงานทั้ง งานใหม่งานเก่า จะมีทั้งวัน รู้สึกว่าท่านก็จะเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้างในช่วงนี้งานดีเงินดีจะมีตามมา สำหรับเงิน ก็จะสดใสมีใช้จ่ายอยู่ไม่ขาดมือ สำหรับในด้านความรักนั้นในวันนี้ ท่านจะต้องเจอกับคนที่แง่งอนเอาแต่ใจ เอาแต่ใจตัวเองจะทำให้เรานั้นต้องหงุดหงิดสำหรับในวันนี้ ต่อมาเรามาดูสีซิว่าเป็นมงคลนั่นคือสีอะไร สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีปรอน จะทำให้เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัส ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้การงานสำหรับตัวของท่านนั้น ก็จะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน จะมีการขัดใจกันบ้างเล็กๆน้อยๆในด้านการเงินนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดี จะมีรายรับมากกว่ารายจ่าย เรามาดูในด้านของความรักกันบ้างวันนี้ จะเป็นรัก ของท่าน แต่ก็ท่านก็จะปวดหัว เป็นประจำก็เพราะว่าบางครั้งก็ พูดกันไม่รู้เรื่อง อาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกัน อาจจะมีการเข้าใจผิดกันได้ทำให้ความรักของท่านนั้น มีความหงุดหงิดเกิดขึ้น สำหรับสีนั้นที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีปลอน จะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในด้านของการงานนั้น ท่านก็จะต้องระวังเกี่ยวกับงานเสี่ยง งานเสี่ยงนี้ก็หมายถึงว่า ท่านใดที่ทำงานอยู่ที่สูง หรือทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์นั้น ก็ขอให้ท่านอย่าประมาทโดยเด็ดขาด การเงินวันนี้ระวังจะมีคนมาหลอกลวง จะทำให้ท่านนั้นใจอ่อนได้ ก็ขอให้ท่านนั้นทำใจแข็งๆไว้ ถ้าท่านให้ไปแล้วก็จะได้คืนยาก เรามาดูในด้านของความรักกันบ้าง ถ้าหากว่ายังเป็นหนุ่มหรือว่ายังเป็นสาวจะมีความสุขดี ถ้าท่านที่มีคู่อยู่แล้ว ให้ระวังการหยอกล้อกันไปหยอกล้อกันมาอาจจะเกิดความผิดใจกันได้ สำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้ว ต่อมาเรามาดูสีที่เป็นมงคลนั้น ก็คือสีน้ำตาล หรือสีครีมจะเป็นสีที่เป็นมงคลของท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในช่วงนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านได้รับฟังคลิปของเราจนจบ ฟังแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน ครับ